เรื่องย่อละครเรื่องคู่วุ่นลุ้นแผนรัก เมื่อรักแรกในวัยเด็กของเธอคือฝันร้าย เวลาผ่านไปจากเด็กหญิงขี้เรกลายเป็นสาวงามที่ทุกคนใฝ่ปอง เธอจะเลือกใครระหว่างชายในฝันผู้เป็นรักแรกของเธอ หรือเขาผู้ที่จะเป็นรักสุดท้ายไม่อาจลืม ขอจันเด็กหญิงวัยสิบสามปีที่มักจะถูกเพื่อนๆเรียกว่ายายดอกหน้าวัวเป็นเพราะปานดำที่กินพื้นที่เกือบครึ่งใบหน้าของเธอนั่นเองขอจันถูกล้อและถูกแกล้งมาตั้งแต่เด็กจึงทำให้เธอเป็นเด็กเก็บตัวพูดน้อยแต่ก็ใช่ว่าหัวใจของเธอจะไม่มีรักเมื่อเธอไปหลงรักเด็กชายนาทีลูกชายคนรองของตระกูลเชตวัฒน์ที่มีเขาความหล่อและความเจ้าชู้ตั้งแต่เด็กขอจันรวบรวมความกล้าที่สุดในชีวิตตัดสินใจสารภาพความในใจให้กับนาทีรู้ก่อนที่เธอจะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาในฐานะนักเรียนทุน นาทีถึงกับอึ้งไปเมื่อรู้ว่าขอจันชอบเขาแต่ยังไม่ทันที่นาทีจะตอบอะไรกลุ่มเพื่อนนาทีก็เข้ามาพร้อมกับล้อนาทีว่ามีแฟนเป็นดอกหน้าวัว ด้วยความอายทำให้นาทีผลักขอจันล้มลงนาทีบอกกับขอจันว่ายายดอกหน้าวัวอย่างเธออย่าคิดแม้แต่จะสบตามองเทพบุตรอย่างเขาขอจันโกรธและบอกกับตัวเองไว้ว่าเธอจะกลับมาแก้แค้นและทำให้นาทีรักเธอให้ได้ขอจันแอบมาร้องไห้อยู่บนดาดฟ้าซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอมักจะมาอยู่บ่อยๆเพื่อแอบมองนาที จังหวะที่ขอจันร้องไห้จนหน้ามืดจนเกือบพลัดตกลงไปนั้น ทันใดก็มีมือของชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยเธอเอาไว้ก่อนที่ร่างของเธอจะตกลงไปเบื้องล่าง แต่ยังไม่ทันที่เธอจะรู้ว่าเป็นใครที่ช่วยเธอไว้สติของเธอก็ดับวูบไปพร้อมกับความจำอันเลือนลางที่เหลือไว้เพียงความอบอุ่นจากมือคู่นั้นเท่าที่เธอจำได้ และเจ้าของมือคู่นั้นที่ช่วยเธอเอาไว้ก็คือศิลาพี่ชายคนโตของตระกูลเชตวัฒน์นั่นเองสิบปีผ่านไปทุกคนลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นกับขอจันอย่างสิ้นเชิงยกเว้นศิลาบุตรชายคนโตและเป็นหัวเรือใหญ่ในการดูแลธุรกิจด้านอาหารอันเป็นธุรกิจหลักของตระกูลเชตวัฒน์ด้วยความที่เป็นความหวังของครอบครัวและเป็นบุตรชายคนโตทำให้ศิลาเป็นคนพูดน้อยและคิดทุกอย่างเป็นเม็ดเงินและผลตอบแทนทุกลมหายใจหรือจะเรียกว่าเป็นพวกบูชาเงินและความสำเร็จก็ย่อมได้ แตกต่างกับนาทีน้องชายคนรองของตระกูลผู้มีความกะล่อนและลีลาแพรวๆในการจีบสาวที่ลื่นไหลเหมือนชื่อของเขา คนที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับนาทีก็คือเดือนวารีน้องสาวคนสุดท้องที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย ความน่ารักของเธอทำให้หนุ่มๆทั้งหลายต่างรุมตอมแต่เดือนวารีก็ไม่เคยมีใจให้กับใครเพราะเธอคิดว่า ผู้ชายเหล่านั้นก็เหมือนกับนาทีพี่ชายของเธอที่เห็นผู้หญิงเป็นของเล่นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแต่คนที่สวยที่สุดเห็นจะเป็นตะวันฉายน้องชายของขอจันผู้อาศัยอยู่ในตระกูลของเชตวัฒน์นั่นเองซึ่งนั่นก็เพราะพ่อของเขานายสาโรธเป็นคนสวนเก่าแก่รุ่นบุกเบิกมาตั้งแต่ตอนที่ตระกูลเชตวัฒน์เริ่มตั้งตัวใหม่ๆจนกระทั่งมาถึงรุ่นลูกตะวันฉายจึงได้รับช่วงต่อให้เป็นคนสวนไปโดยปริยายเดือนวารีมักจะคอยกลั่นแกล้งตะวันฉายเพื่อระบายกับสิ่งที่เธอมีอคติกับผู้ชายเพราะตะวันฉายเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยมีปากเสียงกับเดือนวารีสักครั้งทำให้เดือนวารีได้ใจและคอยแกล้งตะวันฉายอยู่ตลอดเวลา ตะวันฉายจึงกลายเป็นคนเก็บกดและคิดจะแก้แค้นเดือนวารีกลับบ้าง ศิลาตั้งใจให้ตะวันฉายคอยดูแลเดือนวารีแทนเขาจึงออกทุนให้ตะวันฉายได้เรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกันกับเดือนวารีโดยทั้งคู่ก็มีกลุ่มของตัวเอง และกลุ่มของทั้งสองคนก็ไม่ค่อยถูกกันอย่างแรง ทำให้ทั้งเดือนวารีและตะวันฉายนอกจากจะเปิดศึกที่บ้านยังไม่พอยังกลับลามมาถึงในมหาวิทยาลัยอีกต่างหาก แล้วก็เกิดความผิดพลาดขึ้นเมื่อธุรกิจของตระกูลเชตวัฒน์ประสบกับปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงินทั้งหมดเกิดจากแผนการของคันชิตคู่แข่งทางธุรกิจของตระกูลเชตวัฒน์คันชิตแอบติดต่อกับผู้ลงทุนในเชตวัฒน์ฟู้ดเพื่อกล่อมให้ผู้ลงทุนเหล่านั้นเปลี่ยนมาอยู่ฝ่ายตน ท่ามกลางการคัดค้านของนิชรันน้องสาวผู้เพียบพร้อมและแตกต่างกับคันชิตนิชรันไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คันชิตทำแต่คันชิตกลับคิดว่าเป็นเพราะนิชรันรักศิลาจึงไม่เห็นด้วยกับเขาเมื่อผู้ถือหุ้นถอนหุ้นออกจากเชตวัฒน์ฟู้ดทำให้ศิลาผู้รับผิดชอบทุกอย่างในตระกูลจะต้องหาทางพลิกฟื้นและประคองให้ทุกอย่างผ่านไปให้ได้ ศิลาปรึกษากับน้ำทิพย์ผู้เป็นแม่ซึ่งก็เป็นจังหวะที่น้ำทิพย์ได้เจอกับรสรินผู้เป็นทั้งศัตรูและมหามิตรแล้วยังเป็นภรรยาของพลเอกประภพผู้มีศักดิ์เป็นพี่เขยของรัฐมนตรีผู้มีอิทธิพลเป็นที่กว้างขวางทั้งในวงทหารด้วยกันและรวมถึงในรัฐบาลตอนนี้ สมองของศิลาก็พริ้นแผนงานในการทำให้บริษัทของเขาอยู่รอดออกมาทันที นั่นก็คือการวางแผนที่จะให้นาทีแต่งงานกับลีนาลูกสาวของรสรินและพลเอกประภพโดยหวังเอาหน้าตาและเส้นสายของพลเอกประภพเป็นใบเบิกทางเพื่อให้ตระกูลเชตวัฒน์ผ่านพ้นมรสุมชีวิตไปได้ นาทีกำลังเลิงร่าและดื่มด่ำกับบรรยากาศแห่งท้องทะเลกับสาวคู่ควงคนใหม่แต่แล้วโลกของเขาก็ได้เปลี่ยนไปทันทีเมื่อนาทีได้พบกับขอจันยายดอกหน้าวัวที่เขาเคยรังเกียจแต่บัดนี้ขอจันกลายเป็นสาวงามที่ชายหนุ่มทุกคนใฝ่ปองแต่ทั้งสองกลับจำกันไม่ได้และปิ๊งกันในทันทีตั้งแต่แรกเห็น ขอจันกลับมาถึงกรุงเทพเร่งเปิดธุรกิจการนวดเพื่อบำบัดตามความสามารถที่เธอได้เรียนมาด้วยความช่วยเหลือของเอริกช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์ที่รู้จักกันที่อเมริกาเอริกแนะนำดาราและเซเลบหลายคนให้มารับการบำบัดกับขอจันจนกระทั่งวันหนึ่งขอจันได้พบกับศิลาจากการพามาของนิชรันเพียงแค่แวบแรกที่ขอจันเห็นศิลาเธอก็จำเขาได้ทันทีแต่ศิลากลับจำขอจันไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ขณะที่ทางด้านตะวันฉายได้พบกับเชนเสือผู้หญิงในคราบหนุ่มหล่อที่เรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกันเชนต้องการให้ตะวันฉายเป็นพ่อสื่อระหว่างเขากับเดือนวารีแล้วทันใดนั้นแผนการเอาคืนเดือนวารีก็ผุดขึ้นในหัวของตะวันฉายทันทีนั่นคือเขาต้องการให้เชนเอาชนะใจเดือนวารีเพื่อให้ทั้งสองเป็นแฟนกันเพราะตะวันฉายรู้ว่าคนอย่างไอ้เชนนั้นจะไม่ยอมเป็นแฟนกับใครได้เกินสามเดือนและนี่ก็คือแผนการแก้แค้นที่จะทำให้คนอย่างเดือนวารีได้เจ็บบ้าง เมื่อนาทีกลับมาที่กรุงเทพก็ได้รู้เรื่องข่าวของการจัดการมั่นระหว่างเขากับลีนาคู่มั่นที่ศิลาและน้ำทิพย์เลือกให้ ขอจันได้ปรากฏตัวขึ้นในงานมั่นนาทีหัวใจพองโต เมื่อคิดไปเองว่าขอจันตามหาเขาจนรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนขณะที่ขอจันเองก็ตกใจเช่นกันเมื่อได้รู้ว่าชายหนุ่มรูปงามคนนั้นก็คือเด็กชายนาทีลูกชายคนรองของตระกูลเชตวัฒน์นั่นเอง และทันใดนั้นแผนการแก้แค้นของเธอก็เริ่มต้นขึ้นคือการให้นาทียกเลิกงานมั่นระหว่างเขากับลีน่านั่นเองนั่นทำให้จากงานมั่นกลายเป็นงานหมันไปในทันที ทุกคนถึงกับอ้าปากค้างเมื่อนาทีประกาศยกเลิกงานมั่น ขอจันตั้งสติได้ก่อนจะโกหกทุกคนว่าเธอชื่อแองจี้ลีนากลับไปด้วยความโกรธเพราะเสียหน้าใครก็รู้ว่าลูกทหารอย่างเธอเรื่องศักดิ์ศรีเป็นเรื่องสำคัญที่สุด รสรินและประพบพ่อของลีนาเป็นเดือดเป็นแค้นแทนลูกสาวถึงกับประกาศจะไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆกับครอบครัวของศิลาอีกถ้าชาตินี้ไม่เจอกันได้ก็ดีเดือดร้อนถึงศิลาผู้วางแผนทั้งหมดจำเป็นจะต้องไปขอโทษและให้คำมั่นกับครอบครัวของลีนาว่าจะให้นาทีกลับมาแต่งงานกับลีนาให้ได้ แผนการแก้แค้นของขอจันดำเนินไปอย่างแนบเนียนโดยที่นาทีไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะถูกขอจันหักอกในไม่ช้าแต่แล้วขอจันก็ได้เปลี่ยนใจเมื่อรู้ว่าศิลาได้ให้ครอบครัวเธอทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่อื่นพร้อมกับให้ทุนส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำให้ขอจันเปลี่ยนความคิดเป็นความแค้นและคิดจะแต่งงานกับนาทีจริงเพื่อต้องการให้ครอบครัวของศิลาและคุณหญิงเจ็บใจ แต่ความลับไม่มีในโลกศิลาจับได้ว่าที่แท้ขอจันกับแองจี้ก็คือคนคนเดียวกันทุกคนตกใจและไม่เชื่อว่าจากยายดอกหน้าวัวจะกลายเป็นนางฟ้าได้ถึงเพียงนี้ ศิลาได้รู้ความต้องการของขอจันผ่านทางตะวันฉายผู้ที่เปรียบเสมือนน้องชายของเขาเช่นกันว่าขอจันต้องการจะแก้แค้นนาทีในสิ่งที่เขาทำไว้กับเธอในตอนเด็กศิลาคิดหาทางที่จะยับยั้งแผนการของขอจันและต้องทำให้นาทีแต่งงานกับลีนาให้เร็วที่สุดขอจันตกใจเมื่อจู่ๆได้รู้ว่าสาโรธเป็นมะเร็งปอดซึ่งจะต้องใช้เงินรักษา ศิลายื่นข้อเสนอที่ขอจันไม่อาจปฏิเสธได้นั่นก็คือศิลาจะเป็นผู้ออกค่ารักษาพยาบาลให้กับสาโรจน์ทั้งหมดรวมถึงการส่งเสียให้ตะวันฉายเรียนจนจบการศึกษาขอจันรู้ว่าที่ศิลาต้องการแต่งงานกับเธอนั้นก็เพราะว่าศิลาหวังว่าจะให้ขอจันออกไปจากชีวิตของนาทีนาทีถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่าพี่ชายแท้ๆของเขาแทงข้างหลังเรื่องนี้ถึงกับนาทีจะต้องตัดพี่ตัดน้องกับศิลาแต่ยังดีที่นิชรันพยายามพูดจาไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่าย นาทีและนิชรันต่างรู้สึกแปลกๆกับคู่แต่งงานใหม่อย่างศิลากับขอจันที่ดูยังไงก็เหมือนคู่แค้นกันมากกว่าคู่รักจนกระทั่งนาทีได้รู้ความจริงที่ว่าที่ศิลาแต่งงานกับขอจันก็เพื่อต้องการแยกเธอออกจากเขาและต้องการให้นาทีแต่งงานกับลีนานั่นเอง นาทีกับนิชรันต่างดีใจที่ทั้งคู่ไม่ได้รักกันจริงๆทั้งหมดเป็นเพียงการเล่นละครเท่านั้นนาทีสารภาพรักกับขอจันก่อนจะขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำกับเธอไว้ในอดีตนาทีประกาศก้องต่อหน้าทุกคนว่าจะแย่งขอจันจากศิลาให้มารักกับเขาให้ได้ ศิลาพูดอะไรไม่ออกเมื่อความจริงถูกเปิดเผยทำให้เขาคิดหาทางที่จะเอาขอจันออกไปจากชีวิตเขาโดยเร็วที่สุด และเวลาแห่งการแก้แค้นก็มาถึงเมื่อขอจันสั่งให้มีการพักผ่อนโดยจะนำพนักงานทุกคนไปเที่ยวทะเลศิลาจึงเริ่มต้นวางแผนและคิดจะใช้โอกาสนี้ทำให้ขอจันต้องเป็นฝ่ายเสียใจบ้าง แล้วทริปแห่งความปั่นป่วนก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อขอจันกับศิลาต้องมีอันไปติดเกาะด้วยกันพายุเข้าเรือไม่มีกลับฝั่งด้วยความยากลำบากทำให้ศิลาและขอจันเริ่มจะพูดจาดีๆต่อกันจนขอจันได้รู้ว่าศิลาเป็นเจ้าของมืออันอบอุ่นที่ได้ช่วยเธอเอาไว้เมื่อสมัยเด็กตอนที่เธอเกือบจะพลัดตกจากดาดฟ้าขอจันถึงกับอึ้งไปเมื่อรู้ว่าศิลาเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่เคยล้อเธอเรื่องดอกหน้าวัวและพยายามห้ามนาทีและเดือนวารีทุกครั้งที่รังแกเธอกับตะวันฉายสองพี่น้องและศิลายังจำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเธอได้ทำไมเธอไม่รู้มาก่อนและการที่เธอเป็นคนที่จดจำของใครบางคนนั้นก็ทำให้ขอจันได้เกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นกับศิลาเช่นเดียวกับศิลาเมื่อได้อยู่กับขอจันเพียงลำพังเขาจึงได้เห็นบางมุมของขอจันที่เธอไม่ใช่ใหญ่ตัวร้ายจอมวางแผนอย่างที่เขาเห็นมาก่อน สถานการณ์ยากลำบากต่างๆยิ่งทำให้ทั้งสองเริ่มเกิดความอบอุ่นในใจขึ้นอย่างประหลาด นิชรันกับนาทีร่วมมือกันออกตามหาทั้งสองโดยไม่รู้เลยว่าระหว่างวันและเวลาที่นาทีนิชรันได้อยู่ด้วยกันทั้งสองต่างรู้สึกดีและแปลกใจที่ต่างเข้าใจกันและกันจนทำให้ทั้งสองเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้น ฝ่ายเดือนวารีก็ได้เป็นแฟนกับเชนตามแผนของตะวันฉาย และแล้วก็ถึงเวลาที่เดือนวารีจะได้รับความเจ็บปวดกลับคืนบ้างแต่ระหว่างนั้นสาโรธผู้เป็นพ่อได้เข้ามาพูดเตือนสติกับตะวันฉายและยังบอกถึงคำพูดของศิลาที่ต้องการให้ตะวันฉายดูแลเดือนวารีตะวันฉายจึงต้องถามใจตัวเองอีกครั้ง ในที่สุดตะวันฉายก็ไปร้องขอให้เชนเลิกคบกับเดือนวารีแต่เชนกลับปฏิเสธเพราะว่าคืนนี้เขากำลังจะจัดการยัดเยียดความเป็นภรรยาให้กับเดือนวารีเมื่อตะวันฉายรู้จึงได้ออกตามหาทั้งคู่จนพบตะวันฉายก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเดือนวารีให้รอดพ้นเงื้อมมือของเชนไปได้และจากเหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งสองเริ่มเกิดความรู้สึกบางอย่างต่อกัน ศิลาและขอจันได้กลับมาถึงกรุงเทพโดยฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาและมันยิ่งเพิ่มความรู้สึกอันอบอุ่นของทั้งคู่นาทีเมื่อเห็นขอจันก็ดีใจและตัดสินใจจะแต่งงานกับเธอให้เร็วที่สุดแต่ขอจันปฏิเสธก่อนที่ขอจันจะบอกกับนาทีว่าตอนแรกที่เธอแต่งงานกับศิลาก็เพราะถูกบังคับแต่ตอนนี้หัวใจของเธอได้รักศิลาจริงๆซะแล้วทุกอย่างเหมือนทำท่าจะจบลงด้วยดีขอจันกำลังดีใจที่จะได้สมหวังกับความรักแต่แล้วศิลากลับบอกว่าทั้งหมดเป็นเพียงแผนของศิลาก็เพื่อจะทำให้ขอจันหลงรักเขาเพื่อจะได้ให้เธอออกจากชีวิตของน้องชายของเขาสักที ไม่ว่าจะเป็นแผนการตั้งแต่เริ่มเดินทางหรือการอยู่บนเกาะที่ขอจันคิดว่าเป็นเกาะร้างแต่ที่ไหนได้มันเป็นเพียงเกาะส่วนตัวเพียงเกาะหนึ่งที่มหาเศรษฐีอย่างศิลาซื้อเอาไว้รวมถึงสถานการณ์ต่างๆที่ศิลาได้จ้างมืออาชีพมาสร้างสถานการณ์ให้ขอจันหลงรักหัวใจของขอจันแตกสลายอีกครั้งขอจันไม่สามารถจะอยู่ที่บ้านเชตวัฒน์ได้อีกต่อไปเธอและครอบครัวจึงได้หายไปจากบ้านเชตวัฒน์และศิลาก็กลับมาดูแลธุรกิจเหมือนเดิมอีกครั้งเพียงแต่ว่าหัวใจของเขานั้นก็เจ็บปวดไม่แพ้ขอจันนาทีเมื่อรู้เหตุการณ์ทั้งหมดก็ถึงกับฟิวขาดจนชกศิลาด้วยความโกรธที่ศิลาทำทุกอย่างเพื่อธุรกิจโดยไม่คิดเลยว่าขอจันจะเป็นผู้หญิงที่ตัวเองรักถึงแม้เขาจะเป็นเพลย์บอยไม่เอาการเอางานนั่นก็เป็นเพราะเขาชอบความรักและเขาเกลียดที่สุดก็คือคนที่มีรักแล้วไม่รู้จักรักษามันไว้เช่นเดียวกับเดือนวารีเมื่อรู้เรื่องว่าตะวันฉายย้ายออกจากบ้านก็โกรธศิลาที่ทำอย่างนั้นศิลาคิดหนักว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นถูกต้องแล้วหรือรวมถึงพนักงานในบริษัทที่พอรู้ข่าวว่าขอจันลาออกก็ได้รวมตัวกันประท้วงเพื่อต้องการให้ขอจันกลับเข้ามาทำงานตามเดิมศิลาถึงกับอึ้งเมื่อรู้ว่ามีคนที่รักขอจันมากถึงขนาดนี้แล้วตัวเขาล่ะเขารักเธอหรือเปล่า นาทีบอกให้ศิลาทำตามหัวใจตัวเองเพราะเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างจากที่ไม่เคยเหลียวแลหรือแม้จะมาบริษัทด้วยซ้ำความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกเมื่อจู่ๆศิลารู้ว่าตอนนี้มีคนทยอยซื้อหุ้นของเชตวัฒน์ฟู้ดก่อนที่ศิลาจะรู้ความจริงว่าคนนั้นก็คือคันชิตที่หวังจะฮุบเชตวัฒน์ทางเดียวที่ศิลาจะรักษาบริษัทนี้เอาไว้ก็คือต้องได้หุ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจากมิสเตอร์ทีผู้ถือหุ้นนิรนามที่อยู่ต่างประเทศแต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่มีปาฏิหาริย์เมื่อถึงวันที่ผู้ถือหุ้นต้องเลือกระหว่างศิลาหรือคันชิตใครจะเป็นผู้บริหารเชตวัฒน์ฟู้ดคนต่อไป ระหว่างที่ศิลากำลังพ่ายแพ้ให้กับคันชิต จู่ๆขอจันก็ปรากฏกายขึ้น พร้อมกับบอกว่าเธอจะขายหุ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือให้กับศิลา ศิลาถึงกับอึ้งไปเมื่อรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว ขอจันคือลูกสาวเพียงคนเดียวของมิสเตอร์ที ผู้ถือหุ้นนิรนามที่อยู่ต่างประเทศคนนั้น ขอจันเล่าความจริงให้ศิลาฟังว่าพ่อแท้ๆของเธอก็คือยองแทฮี พันธมิตรและผู้ร่วมก่อตั้งเชตวัตฟู้ดขึ้นมาพร้อมกับบิดาของศิลา ระหว่างที่แทฮีเข้ามาคุยเรื่องธุรกิจที่เมืองไทยบ่อยๆ ก็ได้พบรักกับจันดีแม่ของขอจันนั่นเอง แต่โชคร้ายที่ทั้งคู่ได้ประสบอุบัติเหตุ ขณะที่กำลังจะเดินทางไปเกาหลี และสาโรธเองก็คือผู้ชายที่หลงรักจันดี ก็ได้เก็บขอจันมาเลี้ยง เพื่อยืนยันในรักแท้ของเขาที่มีต่อจันดีศิลาถึงกับอึ้งไปและไม่เข้าใจว่าทำไมขอจันต้องกลับมาช่วยคนที่ทำให้เธอเสียใจมากขนาดนี้ จนนาทีกับนิชรันได้บอกว่านั่นก็เพราะขอจันรักศิลานั่นเอง ศิลาตัดสินใจทิ้งทุกอย่างและออกตามหาขอจันเพื่อบอกความรู้สึกของเขาให้เธอได้รับรู้ จนกระทั่งศิลาได้พบกับขอจันในที่สุด แต่ว่าหัวใจของขอจันได้บอบช้ำจนยากเกินจะกลับไป แล้วศิลาจะทำยังไงในเมื่อตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาได้ทำร้ายหัวใจตัวเองศิลาและขอจันจะกลับมารักกันได้อีกหรือไม่ ทั้งสองคนจะได้รู้หัวใจตัวเองหรือเปล่า ความรู้สึกห่วงใยที่แอบก่อตัวขึ้นระหว่างนาทีและนิชรันจะพัฒนาต่อไปได้แค่ไหน แล้วเรื่องราวรุ่นเล็กระหว่างเดือนวารีกับตะวันฉายจะลงเอยกันเช่นไร โปรดลุ้นและเอาใจช่วยไปกับคู่กัดคู่ใหม่ได้ในละครเรื่องคู่วุ่นลุ้นแผนรักที่จะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงอังคาร ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปทางช่องเจ็ดสี